สวัสดีค่ะ อาจารย์ยุดีนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการเขียนปฏิบัติการที่2นะคะ การทดสอบหาความข้นเหลวของซีเมนต์เพรสนะคะ นิสิตก็ดาวน์โหลดแบบฟอร์มมานะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ บรรทัดแรกก็ให้ใส่รหัสนิสิต ชื่อสกุลนะ กลุ่ม หมู่นะคะ แล้วก็สมาชิกในกลุ่มนะคะ คอนเซปต์เดิมก็คือเราต้องเขียนรายงานด้วยลายมือของเราเองทำทุกอย่างด้วยตัวเราเอง เราจะได้เก่งนะคะ อย่าไปลอกเพื่อนนะคะ อาจารย์จะอธิบายการทดลองให้ชัดเจนนิสิตจะได้ทำได้นะคะ เรามาดูนะคะ การเขียนเราก็มาเริ่มต้นที่ข้อ 4 เลย 1 2 3 มันจะเป็นการอธิบายวิธีการทำนิสิตไม่ต้องส่งให้อาจารย์นะ ไม่ต้องสแกนส่งไฟล์ตอบกลับมา ก็มาที่ข้อ 4 เลย ผลการทดสอบนะคะ ก็ 4.1 เป็นการบันทึกข้อมูลของปูนซีเมนต์ที่ทำการทดสอบนะคะ ประเภทของปูนซีเมนต์ประเภทที่เท่าไหร่ 1 ก็ใส่เข้าไป ตรายี่ห้อนะคะล็อตการผลิตนะคะ ก็นี่ดูได้จากถุงเนาะ วันเดือนปีที่ผลิตก็ดูได้จากถุงนะคะ ถ้าหาไม่เจอก็เว้นว่างไว้ ลักษณะสีของเนื้อของปูนซีเมนต์ก็ดูจากที่เรามาทดสอบว่าเป็นยังไง เป็นผงละเอียดสีเทาอะไรก็ว่าไปนะคะ ส่วนที่ 2 4.2 นี้เกี่ยวกับห้องทดสอบ เนื่องจากว่าการทดสอบนี้เราต้องทำที่อุณหภูมิที่ต่ำกว่า 27 องศานะคะ แล้วก็ความชื้นสัมผัสมากกว่า 50% นะคะ เราก็ต้องบันทึกข้อมูลของห้องทดสอบเราหน่อย ปกติเราจะทดสอบในห้องแอร์ แต่มันห้องแอร์มันจะมีขนาดเล็กนะที่เรามีในแลบเนาะ นิสิตเข้าไปได้ไม่หมด มันแออัดเกินไป อาจารย์ก็ให้มาทดสอบข้างนอก เราก็จะบันทึกอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสของห้องทดสอบที่เราใช้จริงนะคะ อุณหภูมิเท่าไหร่ มันจะมีตัววัดอยู่เป็นดิจิตอลติดอยู่ที่เสาที่ผนังนะ ก็ไปดูนะคะ ความชื้นสัมผัสเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไป วันที่ทดสอบเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไป 4.1 4.2 เสร็จแล้วก็มาสู่ของตารางผล ตารางผลเนี่ยเราทำการทดสอบหาสมมุติเปอร์เซ็นต์น้ำ5ครั้ง นะคะ เราก็จะได้ค่าทั้งหมด5ครั้งนะคะ ก็ให้เราใส่ข้อมูลปริมาณน้ำก็ให้ใส่ตามจริงที่เราชั่งนะคะ ชั่งได้เท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปนะคะในการทดสอบแต่ละครั้ง ความละเอียดก็ 0.1 กรัมนะคะ ตามความละเอียดของตาชั่ง ปริมาณน้ำเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ให้มีความละเอียด 0.1 นะคะ 0.1% นะคะ 0. ตามที่เราสมมุติค่า 25.0 อะไรก็ว่าไป 25.5 หรือ 26.0 อะไรก็ใส่เข้าไป ระยะเข็มจมนะคะ ระยะเข็มจมเนี่ยก็คือค่าที่อ่านได้จากการกดเนาะ ก็ความละเอียดก็ 0. นะคะ 0.1 เหมือนกันนะคะ แต่ความละเอียดเนี่ยจะละเอียดทีละ 0.5 เพราะว่าสเกลมันเล็กมากเนาะ นี่คงจะอ่านได้ 0.8 ถ้าใครอ่านได้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าอ่านไม่ได้ก็ประมาณด้วยสายตาว่ามันอยู่ที่ครึ่งหนึ่งไหม หรือว่าอยู่ที่ตรงสเกลก็เป็น 0.0 นะคะ เช่น 4.0 มิลอย่างเงี้ย หรือ 4.5 มิลอะไรเงี้ย ก็ใส่เข้าไปนะคะ หมายเหตุมีอะไรอื่นๆไหมไม่มีก็ไม่ต้องใส่ นะคะทีนี้เราก็จากค่า 5 ค่านี้เราจะมาพอตกราฟ นะคะเราก็จะเอาปริมาณน้ำกับระยะเข็มจมมาพอตกราฟเนาะปริมาณน้ำก็เป็นเปอร์เซ็นต์นะ ก็แกน y ก็จะเป็นระยะเข็มจมเป็นมิลลิเมตรนะคะแล้วก็แกน x ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์น้ำนะคะนิสิตก็พอตค่ามามันก็จะได้ จุดต่างๆบนนี้นะคะเวลาเราพอตเราก็พอตให้มันเต็มสเกลตรงนี้นะคะอย่าไปพอตแค่ตรงใดตรงหนึ่งนะคะพอตยิ่งใหญ่เราจะเวลาเราลากกราฟจะลากได้ชัดเจนนะคะให้พอตให้เต็มสเกลนะคะ ทีนี้หลังจากนี้อาจารย์ หลังจากที่คุณทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะคุณก็ต้องมาพอตกราฟนะคะ พอคุณพอตกราฟเสร็จคุณจะได้จุดบนกราฟนะ จุดบนกราฟเนาะ คุณจะได้จุดบนกราฟ อาจารย์หา จุดก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ คุณจะได้จุดบนกราฟ อาจารย์ใส่ให้คุณดูนะคะสมมติว่าอันนี้อาจารย์พอตมาแล้ว นะคะ ได้ประมาณอย่างนี้นะคะคุณจะได้จุดบนกราฟออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ1 2 3 4 5 จุดนะคะคุณต้องลากเส้นตรงเส้นนี้มา เส้นตรงนี้เป็นค่าเฉลี่ยของ5จุดนี้เนาะ เป็นเส้น ทำนายพฤติกรรมมันพูดง่ายๆแนวโน้มของมันนะคะ การลากเส้นตรงตรงนี้ให้มันชัดเจนเนี่ยทำยังไงนะคะการลากหลักการการลากก็คือ เส้นตรงนี้มันจะแบ่งจุดออกเป็น2ส่วนนะ จุดส่วนหนึ่งจะอยู่เหนือเส้นตรงจุดส่วนหนึ่งจะอยู่ใต้เส้นตรงเห็นไหมคะ2จุดนี้อยู่ใต้เส้นตรง3จุดนี้อยู่เหนือเส้นตรงนะคะถ้าคุณลากเส้นทางระยะจากจุดนี้มาตั้งฉากกับตรงนี้ นะคะ เส้นจากจุดเนี่ยมาตั้งฉากกับเส้นปะเนี่ยนะคะตั้งฉากวัดระยะตรงนี้นะคะ ระยะตรงนี้เนี่ยรวมกันของจุดด้านล่างนะคะอันนี้ก็ทำเหมือนกันจุดด้านล่างนะจะต้องเท่ากับที่ระยะที่ลากจากจุดด้านบนคือจุดด้านบน ลากมาตั้งฉากกับเส้นนี้ได้ระยะเท่านี้เอามารวมจุดนี้ก็ทำจุดนี้ก็ทำนะคะระยะทางข้างบนกับข้างล่างนี่มันต้องเท่ากันนะคะ เท่ากันไม่พอต้องเป็นค่าที่น้อยที่สุดด้วยนะคะคุณจะได้สมการเส้นนี้มาเวลาการลากจะเป็นอย่างนี้นะคะลากอย่าให้มันเป็นค่าเฉลี่ยก็คือระยะทางของด้านบนกับด้านล่างต้องเท่ากันและก็เป็นระยะทางที่น้อยที่สุดด้วยนะคะหลักการลากเพราะนั้นคุณลากใครลากมันแต่ละคนก็จะ ถ้าลาก เป็นจริงๆมันจะเท่ากันแต่ส่วนใหญ่แล้วการลากก็ของด้วยมนุษย์ก็จะไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะคุณก็ลากกันไปนะ หลังจากที่นิสิตลากเสร็จเรียบร้อยแล้วได้กราฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นิสิตก็จะมาหาความข้นเหลวปกติได้จากกราฟคือ ระยะอ่านกราฟที่ระยะเข็มจม10 มิลนะคะ แทรกเส้นก่อน ที่ระยะเข็มจม10 มิลนิสิตก็ลากมาปึ๊บมาตัดกราฟตรงนี้เห็นไหมคะ10 มิลเนาะมาตัดกราฟตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะ นิสิตก็ลากเส้นลงมาข้างล่างนะ ตืดมาตัดแกน x ตรงนี้ ขนานแกน y มาตัดแกน x ตรงนี้อ่านค่าตรงนี้ออกมาค่ะ ตรงนี้ค่ะก็คือปริมาณความข้นเหลวปกติจะได้ 25.9 นะประมาณนี้ ได้เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นนิสิตก็ไปใส่ตรงนี้ได้นะลากกราฟเสร็จขีดเส้นหาที่10 มิลหาได้ค่านิสิตก็ใส่ค่าความข้นเหลวปกติลงมา ขีดเส้นที่10 มิลให้อาจารย์ด้วยนะคะทำแบบนี้เลยนะ ที่10 มิลแล้วก็ลากลงมาด้วยนะคะอ่านค่าตรงนี้มานะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในขบวนการของการเขียนกราฟตรงนี้แล้วนะคะทีนี้พอเราเขียนกราฟเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาสู่ส่วนที่5การวิเคราะห์นะคะ ส่วนที่5นี่จะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ผลการทดสอบเนาะ ก็ เหมือนเดิมค่ะเราจะมาบอกว่านี่เราทำการทดลองดีไหมผลการทดลองที่เราทำมาดีไหม ข้อ2เราจะมาดูซิว่าเมื่อเราเปรียบเทียบผลของเราที่ได้กับแหล่งอ้างอิงอื่นๆเนี่ยเป็นยังไงเหมือนกับชาวบ้านเขาไหมนะคะเอาเรามาดูส่วนที่1ก่อนนะคะเราทำดีไหมเราทำดีไหมเราก็ต้องบอกเขาว่า1เราทำการทดสอบอะไร เราทดสอบหาความข้นเหลวของปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ประเภทที่1นะ ทำการทดสอบกี่ครั้งเราสมมุติปริมาณน้ำ5ครั้ง เราสมมุติปริมาณน้ำอย่างไรเราก็ต้องบอกปริมาณน้ำที่เราสมมุติอยู่ในช่วงไหนนะถ้าเราสมมุติตั้งแต่ 25% ไปถึง 28% เราก็บอกเขาปริมาณน้ำที่เราสมมุติอยู่ในช่วง 25-28% นะได้ค่าระยะเข็มจมอยู่ในระหว่างเท่าไหร่4 มิลถึง 12 มิล 17 อะไรก็ว่าไปนะคะได้ค่าระยะเข็มจมอยู่ในช่วงนี้นะ อันนี้เป็นการบอกว่าข้อมูลที่เราทดสอบเนี่ยมันค่อมอยู่ระหว่าง 10 มิลที่เราต้องการหานะมันค่อมอยู่ เหมือนกับที่กราฟมันโชว์นั่นแหละนะคะแต่เราเป็นการอธิบายกราฟเฉยๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็บอกว่าความสัมพันธ์ของเปอร์เซ็นต์น้ำกับระยะเข็มจมเป็นยังไงเป็นไงคะเมื่อเปอร์เซ็นต์น้ำเพิ่มขึ้นระยะเข็มจมเราก็เป็นไงคะ เพิ่มขึ้นตามนะเพราะว่าซีเมนต์มันเหลวใช่ไหมมันก็เพิ่มขึ้นตามนะคะซึ่งไอความสัมพันธ์นี้เราสามารถแทนด้วยสมการเส้นตรงนะคะก็คือดังแสดงดังตารางนี้ในภาพนี้นะคะก็คือมันเป็นเส้นตรงเนาะอย่างเงี้ยเนาะ ก็บอกเขาด้วยว่าสามารถแทนได้เป็นสมการเส้นตรงและจากสมการเส้นตรงที่ได้เราสามารถ หาค่าความข้นเหลวปกติที่ระยะเข็มจม10 มิลได้บอกค่าความข้นเหลวเขาด้วยได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะก็บอกเขาไปได้กี่ 25.9 อะไรก็เปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปนะคะเสร็จแล้วในส่วนที่1นะคะเป็นการบอกว่าเราทำอย่างนี้นะข้อมูลอยู่ในช่วงนี้นะดีอย่างนี้นะมีความสัมพันธ์เป็นอย่างนี้นะแล้วได้ค่าความข้นเหลวเท่าไหร่จบนะก็มาสู่ส่วนที่2บอกต่ออีกว่า เปรียบเทียบกับแหล่งอื่นเป็นยังไงนะจากการค้นคว้าเราก็อาจจะบอกว่าจากการค้นคว้าไหนคุณไปค้นคว้าในเว็บไซต์หรือในไหนก็ได้ในหนังสือ เขาได้กล่าวไว้ว่าความข้นเหลวปกติของปูนซีเมนต์ประเภทที่ 1 อยู่ที่ระหว่างกี่เปอร์เซ็นต์ถึงกี่เปอร์เซ็นต์ ประโยคนี้คุณไปหามาจากที่ไหน สมมุติว่าคุณมาหาจาก2แหล่งที่ 1 กับที่2นะคะคุณก็ใส่หมายเลข 1 กับหมายเลข 2 ไว้ท้ายประโยคนะคะเป็นการบอกว่า คุณไม่ได้เขียนกันเองนะ1กับ2เนี่ยเป็นคนพูดนะคะจากนั้นคุณก็มาใส่ที่มาข้างใต้ว่าที่มา 1 มาจากที่ไหน 1 มาจากหนังสือของอาจารย์ Yuwadee 2 มาจากเว็บไซต์นี่นี่นี่บาบาบาไปนะคะก็เป็นการ อ้างอิงแล้วก็เปรียบเทียบดูซิว่าของเราเนี่ยโอเคไหมใกล้กับที่เราหามาไหมนะคะของเราก็อยู่ในช่วงเดียวกันนะคะก็ว่าไปนะ จากนั้นก็มาสู่ส่วนของการสรุปทำอะไร นะทำการทดสอบหาความข้นเหลวปกติของปูนซีเมนต์ได้ผลการทดสอบเท่ากับเท่าไหร่แค่นั้นจบนะคะ ต่อไปข้อควรระวังระหว่างทำการทดสอบมีอะไรมั่งที่คุณเจอทำแล้วมันทำให้เกิดความผิดพลาด ทำแล้วมันจะไม่ดีหรือทำแล้วดีก็เขียนบอกเขานะคะเขียนไปในข้อ 7 ซึ่งมันไม่เหมือนกันหรอกแต่ละคนก็แล้วแต่ใครจะเขียนนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นสไตล์ของแต่ละคนนะคะไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะคะ โอเคนะหวังว่าทุกคนจะทำการเขียนรายงานได้นะคะ แล้วก็ทำด้วยตัวเองนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ